เย้
สวัสดีค่ะ <chuckles>
วันนี้เรามีแขกรับเชิญเนาะ ใช่ไหม
ใช่เป็นแขกรับเชิญ VIP เลย เราเพราะว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวกัน
ตื่นเต้น
วันนี้เราจะไปหลั่นล้ากันเหงื่อแตกเลยเนี่ย
อ่า เออร้อนมากเลยยังไม่ทันออกไป
เหงื่อแตกไหม
เหมือนอ้าวๆนิดนึง
สงสัยเราตื่นเต้นกัน
เออ
ตื่น
เนาะ
ตื่นเต้น
เต้น
เป็นยังไงไหนอัปเดตให้ฟังหน่อยอันนี้น่ารักมากนะคะบอกว่า
ตื่นเต้น
อยากมาเลี้ยงข้าวพวกเรานี่ เป็นมหาเศรษฐีจากแดนไกลนะคะเราเปิดเผยได้ไหมเรามาจาก
อืม
ได้ได้
ที่ไหน
พี่ลินมาจากเยอรมนีนะคะ
Yeah
เพิ่งลงมาเลยเนาะใช่ไหม
ใช่
เพิ่งลงเครื่องมาเลยสดๆร้อนๆปังมาก
บิน บินตรงมาหาน้ำเตยค่ะ <chuckles>
โอ้
เออเป็นไงบ้างตั้งแต่มารู้สัจธรรมจริงๆ
ย
<laughs> จริงๆพี่หลินนี่คือ ยังไงนะเดี๋ยวนะ คือแค่ทักมาว่าจะแบบมากินข้าวด้วยก็เหมือนสัปดาห์ถัดมาถูกลอตเตอรี่
ใช่
อ่ะขยี้หน่อยเร็วขยี้สิ่งดีๆได้เพิ่ม
ถูก หลังจากรู้จักหนามเตยใช่ไหมคะ รู้สึกว่าแบบ อะไรแบบมันเหมือนแบบมันง่ายขึ้นอะ
เออ
เรื่องบางอย่างแบบว่าคิดไว้มัน เป็นไปไม่ได้หรอกแต่ว่าพอฟัง ไลฟ์คุณตู่คุณหนามเตยแล้วก็
ตู่
ลงคอร์สด้วย แล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ย เราก็ทำได้นี่หว่า
เออ
เริ่มmanifest ได้จากแบบ
ใกล้ๆหน่อยก็ได้นะ
เรื่องง่ายๆอะค่ะ
เออ
อ่า
รู้สึกว่าตัวเองทำได้เฮ้ย
ง่ายๆก็ถูกลอตเตอรี่เลยเหรอ <laughs> เออ
ใช่ไหมเล่าให้ฟังหน่อยเค่ยถูกไหมที่เยอรมัน
ใช ไม่เคยถูกเลย
ไม่แล้วก็
แล้วก็ซื้อไม่เป็นด้วยครั้งแรกซื้อก็ถูกเลย
แต่ว่าก็แถบ
อืม
อืม
ของครูอ่านด้วยเนาะใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ค่ะลงคอร์สครูอันด้วยค่ะ
คอร์สอะไรคอร์สอะไรโปรโมทให้ครูอ่านหน่อย
คอร์สครูอันคอร์สอะไรนะ
ตั้งจิตผลิตโชค
จูนจิตหรือเปล่า
จูนจิตจูน
เปิดรับอะไรสักอย่างจูนจิตผลิตโชคอะไรสักอย่าง
จูนจิต สักอย่าง
ไปถามครูอันแล้วกัน
เปิดรับอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
ใช่ ต้องติดต่อ
ต้องติดต่อครูอ่านอีกทีนะคะเพราะว่าคอร์สอะไรก็ถูกเลขทุกคอร์ส
ลงคอร์สครูอันแล้วค่ะ ใช่
เออแล้วเป็น
ไม่เคยถูกเลยแบบขนลุกเลย
เอาซื้อไม่เป็นแล้วทำไงอ่ะ
ก็เขาให้กาเลข6คู่6ตัวแล้วก็ คิดออกตัวไหนก็กากากาไปเลย
เหรอ
ถูก
คือกามั่วก็ถูก
ยอด
ใช่
เลขที่ดู
ใช่
กาเธอเช็คเสียงให้หน่อยนะ
อ๋อเออได้
กามั่วก็ถูกเลข
ใช่
เออแล้วเสร็จแล้วยังไงต่อเรื่องคุณพ่อคุณแม่อีก
ใช่เรื่องพ่อกับแม่เขาเป็นอะไรแบบว่าคนแก่บ้านนอกอะเนาะบอกยากพูดยาก
เออเออใช่ใช่
คือแบบก็เลย อยากให้เขาพักผ่อนเขาอายุเยอะแล้วแล้วทีเนี้ย
อ่า
คือก็เคยบอกมานานแล้วว่าให้พักผ่อนให้อยู่เฉยๆ คือเราไม่อยากให้เขาทำงานไม่ฟัง
แต่พ่อแม่ไม่ฟังเราอยู่แล้วเพราะเราเป็นลูก
เราก็เลยเออปล่อยวางก็แค่ ทำตามที่แบบ หนามเตยบอกให้วางใจ
คือวางใจใช่ไหมบอกเพื่อนด้วยเผื่อเพื่อนเขาจะได้แบบเอาไปทำ
หลับใช่ ใช่หลับตานึกภาพให้เห็นภาพสุดท้ายไปเลยว่าพ่อแม่มีความสุข
อ่า
พ่อแม่มีความสุขยิ้มหัวเราะ แล้วแบบ ตอนเช้าวันต่อมาคือแบบแม่โทรมาว่าขายวัวหมดยกคอกเลยนะไม่ขายแล้วเหนื่อยคือแบบขนลุกมาก
ยอด สุดยอดใช่ไหมจากแค่เราหลับตา
เราไม่ได้บังคับเขาด้วยใช่แค่หลับตานึกภาพว่าเห็นพ่อกับแม่มีความสุขเออเราอยากให้เขาเป็นแบบไหน
จาก
หลับตาเห็นภาพนั้นไปเลยเห็นภาพสุดท้ายไปเลย
เห็นภาพสุดท้ายไปเลย
ใช่ เห็นเขามีความสุข
อันนี้ บอกเพื่อนๆได้นะคะเผื่อเพื่อ่นๆเอาไปทำได้เนาะเผื่อแบบอวยพรคนที่บ้าน
ใช คือแบบ รัดตรงแบบง่ายมากแค่แบบ
ชีวิตมันง่ายเนาะอะไรมันจะง่ายขนาดนี้
นึก
ใช่ไหม
นึกภาพให้เห็นภาพสุดท้ายไปเลยแล้วก็วางใจไปเลยคือปล่อยไปเลยไม่ต้องคิดอะไรอีก
อ่า
เห็นแค่ภาพสุดท้ายให้มันชัดว่าเราอยากได้แบบไหน
อ่า
แล้วก็วางใจไปเลยค่ะ
อืม
คือแบบแม่โทรมาขนลุกเลยขายวัวหมดคอกเลย
ใช่ไหมทุกคนเอาไปทำได้นะก็คือแบบว่าเห็นภาพสุดท้ายภาพนั้นไป่เลยอ่ะเธอไปรับเพก็ได้อ่ะ
ใช
<laughs> แล้วคราวนี้แล้วก็มี แฟน
ใช่
อ่ะขยับมาเลย
เรื่อง
แฟน
ใช่พี่ลินอยากได้กล้องตัวใหม่
อ่า
ยังไม่ทันพูดกับเขาเลย
เออ
แค่แบบว่าเอ๊ะนึกอยากได้กล้องตัวใหม่เห็นมันโฆษณาพูดเลย
เออ เห็นมันโฆษณา
ใช่กล้องตัวใหม่ก็ คือแฟนก็คงจะสังเกตแล้วแหละว่าเราชอบดู
เอานี่ เหรอ
เหมือนอยากได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็ สั่งมาให้เลย แล้วของก็มาส่งบ้านก็บอกอะไรเนี่ย อ้าว ก็นึกว่าเธออยากได้เห็นเธอนั่งจ้องๆมองๆก็แกะดูสิอะไรปรากฏว่าเป็นกล้อง
สุดยอดเลยเนาะ
<chuckles>
เออแล้ว
เป็นกล้องตัวใหม่ <chuckles>
มันเป็นกล้องรุ่นที่แบบมันถ่ายสวยมากทุกคน่มันจะเป็นรุ่นที่แบบว่าคนที่ทำพวก
ใช อืม
YouTube หรือว่าทำอินฟลูเอนเซอร์อ่ะจะต้องเป็นรุ่นนี้แบบเหมือนดังสุด
ใช่ รุ่นนี้เลย
top สุดสวยสุดและซึ่งพี่หลินก็มีตัวที่ถ่ายสวยมากอยู่แล้วนะเป็นตัว
ใช่ ติ๊ก อืม ใช่
top อยู่แล้ว
ใช่
แฟนก็ยังอัปเกรดมาเป็นแบบอัพใหม่กว่า
<chuckles> ใช่ขนลุกเลยเฮ้ยแบบตั้งแต่รู้จักหนามเตยมา
จวนมากคือมันอัปเดตไม่ทันเลยเนาะ
แบบ ใช่ ได้เคล็ดลับอะไรดีๆแบบหลายอย่างเลยอะ
เอออะไรบ้างแบ่งปันเพื่อนไปเลย
คือ
เผื่อเขาอยากโชคดีแบบพี่หลิน
แค่แค่แค่ฟังไลฟ์สด ยังไม่ได้ลงคอร์สอะ
อืม
เห็นอะไรที่แบบว่ามัน
แล้วมาเจอเพื่อนๆที่เป็นชาว่สัจธรรมอีกเนาะ
อืมใช หลังจากเจอหนามเตยแล้วก็แบบเจอเพื่อนเพื่อนอีกหลายๆคนที่แบบว่า อยู่ในพลังงานเดียวกัน
เขาฝึกมาทางนี้เออ
คือแบบมันดึงกันขึ้นอะ เหมือนเราดึงกันขึ้นใช่
แล้วมันง่าย มันง่ายกว่าเราฝึกคนเดียวเนาะเพราะตอนที่ก็
ใช่ๆเรามาแชร์กันประสบอืมไหม
แต่พี่หลินก็เป็นคนคมมาอยู่แล้วเนาะ
ก่อนหน้านี้เคยติดตามครูพลอยมาแต่คือแบบ
เขาเห็นนามสกุล Inspire ด้วยเหรอ
เข้าๆ ใช่เข้าๆออกๆแต่ว่าคือแบบ ยังไงล่ะเรายังไม่ได้เข้มกับตัวเอง
เออ
แหย่เข้าแหย่ออกค่ะ
แล้วประเด็นมันแปลกมากเลยนะก็คือเหมือนกับว่ามีคือเห็นพี่หลินนานแล้วแหละเพราะว่าไปเที่ยวไปอะไรดูใช่ไหมแล้วมีวันหนึ่งอ่ะเลื่อน
<chuckles> อืม ใช่
feed เห็น เราก็ดูเฉยๆนะว่าโอ้คนนี้ชาว Inspire อะไรเงี้ย วันต่อมาอยู่ดีพี่หลินก็เข้ามาเพจเลย
ใช่ ติดตามหนามเตยหนึบเลยเห็นแบบ เฮ้ยทำไมเด็กเด็กคนนี้เขาแบบ มีความสุขได้ตลอดเลยคือแบบตาคือแบบ <chuckles> คนมีความสุขอะคือแบบเฮ้ยเด็กคนนี้มันอะไรวะเป็นแบบมหัศจรรย์เลยลองติดตามดูซิอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคราวนี้ทำไงให้แฟนรวย
คือ
นี่ทำไงให้แฟนรวยบอก
เหมือน
แชร์เคล็ดลับให้เพื่อนหน่อย
หลังจากที่ติดตามที่เจอหนามเตยในเพจมาใช่ไหมคะแล้วก็ฝึก ฟรีๆตามที่แบบหนามเตยออกมาไลฟ์นะคะแล้วก็ฝึกเนาะ
แต่ตอนนั้นก็อยู่ใน
ใช่
อิสระเหนือเงินพอดีเลยนะเหมือนช่วงเข้าไป
ใช่
EP แรกๆเลยอ่ะ
เราก็รู้ได้แหละว่าเหมือนแบบว่าเรา รู้สึกดีขึ้นเหมือนรับรู้ได้ว่าพลังงานของเราก็แบบเหมือนดีขึ้นเปลี่ยนไป
เปลี่ยน จวดมันขึ้นลิฟต์เลยนะคุณหลินเพราะแววตาอะไรเปลี่ยนหมด
ใช่แล้วทีเนี้ย ใช่พอมาทีนี้แบบแฟนอยู่ดีแฟนก็บอกว่าเนี่ย มีข่าวดีมาบอกนะ
เออ
ฉันได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการ
เออ
คือแฟนพี่หลินทำงานให้กับบริษัท โอเปิลผลิตรถยนต์
อ่าอ่า
ตอนแรกเขาเป็นแค่หัวหน้าฝ่ายเล็กๆคือแบบ
เออ
ตำแหน่งเนี้ย ตำแหน่งเนี้ยว่างมาสักพักแล้ว
เออ
แต่ว่า แต่ทุกคนน่ะคิดว่าต้องเป็นอีกคนหนึ่งน่ะได้
เออก็นั่นดิมันตัวเต็งใช่ไหมอันนี้เป็นอยู่ดีๆก็เป็น
เออใช่ ใช่ คือแฟนพี่หลินไม่ใช่ตัวเต็งไงมีแต่คนแบบเล็งคนอื่นว่าใช่
หยุดไม่ ได้มีใครคิดว่าคนนี้จะได้
มีแต่คนคิดว่าอีกคนหนึ่งน่ะ
เพราะว่าคนนั้น
ได้แน่นอนใช่แต่ที่ไหนได้เป็นแฟนพี่หลินได้คือแบบเลิกงานมาคือแบบยิ้มหน้าบานมาเลยเฮ้ยฉันได้ตำแหน่ง
ใช่
เฮ้ยอยู่ดีฉันก็ได้เป็นผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ย
เอ อทุกคนคิดดูว่ามันเร็วแบบเลื่อนขั้นมากคิดดูว่าพี่หลินแค่แบบเอาตัวเองมาจูนคนเดียวแฟนก็เจริญรุ่งเรืองแบบง่ายๆทางลัดแบบง่ายๆงงๆไปเลย
เออ ใช่ ส่วนแฟนพี่หลินเขาก็บอกเขาก็รับรู้ได้นะว่าพี่อะแบบ
พลังงานเปลี่ยน
เฮ้ยเหมือนเธอเปลี่ยนไปอะ
เหรอ
ใช่
เห็นไหมว่ามันคือมันเปลี่ยนจนคนใกล้ตัวเขาต้องสงสัยว่าเธอนี่เธอไปทำอะไรมาเนี่ยนี่เธอ่ไปทำอะไรมาเนี่ยนี่เธอไปรู้อะไรมาเนี่ย
ใช่ ใช อืม คือแบบเปย์เก่งขึ้นอะ
เหรอ พี่หลินใช่ไหม
แฟนพี่หลินเนี่ยเป
อ๋อเหรอ
ย์เก่งขึ้น
มันเป็นพลังเห็นไหมพลังงานแถบกับความมั่งคั่งจากตอนแรกแฟนก็เปย์อยู่แล้ว
เออ ใช่
แต่ว่าพอเรามาแบบว่า
เปย์มาก
เปย์มากขึ้น <chuckles>
แถบแบบพลังงานสัจธรรมความมั่งคั่งแฟนก็เปย์มากขึ้นไปอีก
ใช่
ใช่ไหม
บอกว่าไม่ให้ทำงานแล้ว
เออโอ้โหแล้วแฟนก็มาบอกว่าไม่ให้ทำงานแล้วงงมากจาก
<chuckles>
ที่ตอนแรกคนก็ถามพี่หลินตลอดว่าได้ทำการทำงานบ้างไหมทำไมไปเที่ยวตลอดใช่ไหมพี่หลิน
เออ ใช่ ใช่ พักหลังมาคือแบบเขาบอกว่าเนี่ย
ไลฟ์สไตล์
ตำแหน่ง เลื่อนขึ้นเงินเดือนคือแบบ
สูงขึ้นแต่ทำงานน้อยลงหมายถึงแฟนพี่หลินนะคือตำแหน่งเลื่อนขึ้นเงินเยอะขึ้นแต่ทำงานน้อยลง
ใช่เขาบอกว่า ใช่เขา ใช่ ใช่แฟนพี่ลินก็เลยบอกว่า ฉันเลี้ยงเธอได้
โอ้โห ยป้าทางลัดขึ้นลิฟต์เนาะเห็นไหมแค่ลงมากินข้าวทุกอย่างมันถาโถม
ใช่ <chuckles> เออใช่ <chuckles> เขาบอกว่าฉันเลี้ยงเธอได้ไม่ต้องไปทำงานแล้วเขาว่าเงี้ย
เออแล้วพี่หลินแต่พี่หลินก่อนหน้านี้ก็แบบเที่ยวรัวๆเลยนะ
ใช
ตามได้ที่เพจอะไรคะ
่ อ่า
เพจพี่หลิน
ลินเดวิด in Germany ค่ะ
ภาษาอังกฤษนะทุกคน
แต่ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วไหม
ใช่
ลิน
เพจพี่เห็นดังมาก
น่าจะ20,000กว่าจำไม่ได้ 25,000แล้วมั้ง
พูด เยอะกว่าเพจเรา
<chuckles>
เพจตัวเองหลักร้อยอยู่เลย เพจพี่หลินคนตามเยอะมากอ่ะเข้าไปเห็นแต่แบบทั้งคอมเมนต์ทั้งอะไรบึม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 
พวกคน ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ก็จะ
อุ้ยแล้วที่มีแต่ที่สวยๆเนาะ
อืม
พาเที่ยวใครจริงจริงๆอ่ะรู้ไหมว่าเตยอ่ะแบบ คือความที่เราเป็นชาว inspire ใช่ไหมเราจะชอบเสพ Data ของดีดูภาพดีๆแล้วบางครั้งอ่ะในแบบ YouTube หรือว่าอะไรอ่ะในคนที่เขาไม่รู้สัจธรรมบางทีเขาจะชอบขยี้ความลำบากในชีวิตหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราอ่ะก็มีความคิดว่าเอ้ยเราอยากให้มีคนที่แบบรู้สัจธรรมอ่ะแล้วมาแบบพาเที่ยวแล้วพาเห็นสถานที่สวยๆงามๆแต่ว่าลักษณะการไว้ในที่เขาพูดอ่ะแบบว่ามันเป็นในทางชาวสัจธรรม นี่ โอ้โห
อุ๊ย
ชุบมาเลยเนาะ
ใช่
จูนสุด
เหมือนขึ้นลิฟต์เลยอะเจอน้ำเตยแล้วแบบเหมือนขึ้นลิฟต์เลยไม่ต้อ
ๆทุกอย่างถาโถมใช่ไหม
งเดินบันไดอะไปเร็ว
ยอด
เออทุกอย่างมัน
ไม่มีทางลัดแต่มีทางเร็ว
เออมันเป็นขึ้นลิฟต์เลยเนาะมันจวดเหมือน
จวดจวด
<chuckles> ใช่
รถสิบล้อเทมาบึ้มบึ้มทุกทางใช่ไหม
ใช่ ใช
ทั้งแฟนเนาะงานเงินแล้วก็พ่อแม่
่ ใช่
ก็คือ Amazing
ใช่
แล้วก็อะไรนะที่ว่าลูกซื้อกระเป๋าให้หรืออะไรสักอย่างอะ
ไอ
คิดอยากได้กระเป๋าอะไรก็ไม่รู้
ใช่ ไอ วันไอเดือนนี้แหละเป็นวันเกิดแม่แต่ว่าเขารู้ว่าแม่จะมาเมืองไทย
อ่า
เขาก็เลยซื้อให้ก่อน
เออ
ตอนแรกก็ แบบโอ๊ยอยากได้กระเป๋าใหม่จังอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็พูดพึมพำอยู่คนเดียวใบเก่าใช้แบบเบื่อแล้วมันใช้ซ้ำๆอยากได้ใบใหม่
เออเออ
แต่ลูกไม่ได้ยินนะ แต่เขามีความรู้สึกว่าอยากซื้อกระเป๋าให้แม่
เออ แต่ซอสได้ยินคิดดูว่าเราแค่คิดอยู่ในใจคนเดียวพึมพำอยู่คนเดียว
ใช่ ใช่
แล้วลูกไม่รู้ไม่มีใครรู้แต่ซอสรู้ทุกอย่างไป
อืม
inspire ให้ลูกซื้ออันนี้คิดดูพ่อกบเริ่มเข้ามาตามแล้วนะ
ใช่ ถาม ก็เลยถามลูกว่าอ้าวทำไมซื้อกระเป๋าให้อะไม่รู้สิแค่คิดว่าแม่น่าจะอยากได้กระเป๋ามั้งอะไรเงี้ย
อื
ก็เลย
ม
ก็เลยซื้อให้
สุดยอดเลยเนาะไม่บังเอิญชอบมากพี่หลินทำคอนเทนต์ดีมากสวยด้วยใช่ฝากชาว inspire นะคะคนที่แบบว่าในทางสัจธรรมเนาะแบบว่าการเสพ Data อะไรอย่างเงี้ยคือดีมากเลยพี่แบบซอสส่งมาให้แบบว่าเป็นคนที่ทำช่องแล้วก็สถานที่มีแต่แบบว่ารอบโลกที่สวยมากฝากติดตามช่องคุณหลินด้วยนะคะเป็นภาษาอังกฤษนะหลินเดวิดเนาะ
ค่ะ
สะกด LIN
ใช่
ใช่ไหม N มีกี่ตัว
ถ้า N N ตัวเดียว
LINDAVIN
จ้ะ in เยอรมนี
in เยอรมนีนะคะเออเลิศมาก
ค่ะ แล้วก็
บันไดเลื่อนไม่ต้องบันไดเลื่อนแบบนี้ไม่ต้องนะจ๊ะ
ขึ้นลิฟต์เลย
ขึ้นลิฟต์ไปเลย
เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ
เออแบ่งปันแบ่งปัน
ถ้าอยากให้แฟนเปย์
เอออันนี้คนชอบอันนี้คนชอบ
อยากให้แฟนพาเที่ยวบ่อยๆ ต้องชมแฟนบ่อยๆนะคะ
เออ
คนหล่อ
นี่ไหนไหนชมต่อหน้าสิ
<chuckles> วันนี้คนหล่อก็พามาเที่ยวนะคะ
เออ
เห็นไหม <chuckles>
อยากเห็นไหมว่าหล่อแค่ไหนถ้าอยากเห็นให้ส่งหัวใจมารัวๆ
ดีใจ <laughs> <chuckles>
ถ้าอยากเห็นว่าหล่อแค่ไหนให้ส่งหัวใจมารัวๆ
ยิ่งชมว่าหล่อยิ่งชอบยิ่งเปย์ใหญ่เลย <chuckles>
นี่เคล็ดลับ ฟังอีกครั้งฟังอีกครั้งอันนี้เคล็ดลับแพงนะถ้าอยากให้แฟนพาเที่ยวอยากให้แฟนเปย์ต้อง
อืม อ่า ต้องชมว่าหล่อ
เออ
บอกว่าคนหล่อ
เออ
เออชมบ่อยๆยิ่งชมยิ่งเปย์ <chuckles>
เออ เออจริงๆก็ตรงกับสัจธรรมนะคือมันยิ่งขยี้มันยิ่งได้รับเนาะ
อือฮะ ใช่
มันเป็นการ appreciate ให้พลังงานกับสิ่งนั้นมันก็ได้รับเพิ่ม
อืม
นี่แฟนยิ้มเลยนะเหมือนเขารับรู้ได้ผ่านไวเบรชั่น
<chuckles> ใช่
เขาบอกว่าฟังภาษาไม่ออกแต่ว่าเขายิ้มเลยอ่ะ
<chuckles>
มันสามารถส่งผ่านทางไวเบรชั่นได้แบบนั้น
ใช่
อ่ะมีอะไรแนะนำอีกไหมจิตอิสระเหนือเงินเป็นไงบ้างจิตอิสระเหนือเงิน
โอ้โฮแบบเออ
เข้าไปแล้วคุณหลินโคตรมั่งคั่งเงินแบบเป็นหีบอ่ะ
ใช่ แฟนพี่หลินเขา ก็ซื้อหุ้นเหมือนกันเขาก็เป็นนักเทรดหุ้นเหมือนกัน
เรื่องหุ้นอีกอ่ะเรื่องหุ้น
เรื่องหุ้น คือแบบ โอ้โฮ กำไร500%
เฮ้ย
คือ
500%
กำไร 500% อ่ะทุกคนแค่จากมาแถบสัจธรรมคือความมั่งคั่งมันถาโถมมากคือไม่รู้จะอธิไม่คืออัปเดตไม่ทันเรื่องหุ้นลืมไปเลยเนาะใช่ไหม
ใช่ ใช่ลืมไปเลยว่าแฟนเขา
ขึ้น 500%
ซื้ออะ เออคือแบบ
มันมาทุกทาง
ตอนแรกเอ๊ะ มันจะมาทางไหนนะคือแบบมันคิดไม่ออกหรอกเพราะว่า ซอสไม
ซ่อสเซอร์ไพรส์เขาไม่อยากให้เรารู้เออ
ชอบ เขาไม่ชอบให้เราเดา <chuckles> เขาไม่ชอบให้เราเดาทางเขา
เออ
เขาเขาจะเซอร์ไพรส์เราเอง
เออ
เออคือแบบ โอ้โฮหุ้นขึ้นเอาขึ้นเอาเลยอะ
อานันต์อ่ะไปพาไปโชว์แฟนหน่อย พาไปโชว์แฟนหน่อยเร็ว
พาไปเจอแฟน เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวกลับกล้องตรงไหนต้องกลับกล้องไหมฮะ
เราจะ มาทางนี้มาทางนี้
โอ้ยเดี๋ยวนะคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่
เดี๋ยวนะคะ คนหล่อคนหล่อสวัสดี
อันนี้อ่ะ
สวัสดี
ค่ะ
นี
ครับ
่
<chuckles> ไหว้สวยด้วยนี่คุณเดวิดนะคะแฟนพี่หลินเอง
นี่ อันนี้คือเจ้าของหุ้น 500% ที่ขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็จ้วจนบอกแฟนว่าไม่ต้องทำงาน
จวดเลยอ่ะ ใช่
หล่อแล้วก็ยังไงไหนชมโชว์หน่อยสิชมโชว์
สวัสดีค่ะคนหล่อเออเขาเลย
อ๋อ
ฟังออกไหม
<laughs> ฟังออกฟังออก
หรอ
ใช่
คุณสวย
คนสวย
เป็นไงล่ะ
ยิ่ง
ประมาณเท่านี้
ยิ่ง จะ
ป๊าดกำไร 500% สวัสดีค่ะน่ารักเนาะเห็นไหม
สุดยอด
สุดยอดเลยเนาะดูทางคลิปจนได้มาเจอกายภาพจริงอะ
ใช่
ดูแต่รูปจนได้มาเจอของจริง
เขาบอกว่าเฮ้ย หุ้นฉันซื้อไว้มันไม่เคยขึ้นขนาดนี้เลยนะเขาบอกว่า
เขาบอกว่าหุ้นที่เคยซื้อไว้อะไม่เคยขึ้นขนาดนี้แค่แถบสัจธรรมหุ้นขึ้น 500% ทุกคน
ใช่ ใช่ เขายังงงเลยเฮ้ย
งงเลยอะ
เขาบอกว่าอีกไม่กี่
ทำงานผ่านไว้
เขาบอกอีกไม่กี่ถ้างั้นถ้าเป็นแบบนี้เรื่อยอะอีกไม่กี่ปีฉันก็ซื้อคอนโดกรุงเทพได้แล้วก็ว่างี้
อีกไม่กี่ปีก็จะได้ซื้อคอนโดทั่วโลก เอาจริงนะถ้ามันจะขึ้นขนาดนี้เนาะ
ใช่ ใช่
งงมากนี่แหละเนาะทุกคนเห็นไหมการเป็นไม่เคยโกหกแบบว่าพี่หลินแบบว่าคือเป็นจิตของความมั่งคั่งเนาะแบบว่าไม่ได้ว่าจะอะไรเลยนะแค่แบบว่าจะมากินข้าวด้วยแบบว่าพอมันจ่ายออกด้วยความมั่ง่คั่งไงความมั่ง่คั่งก็ถาโถมแบบ
อืม ใช ใช ใช่
บึบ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 
ทักมาเลยว่าอยากเจอตัวจริงหนามเตยทำยังไงคะอะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆแบบว่าขนาดแค่ตอนนั้นทักมานะบอกว่าเออเดี๋ยวพี่จะมาโอนเงินวันนั้นนะคือแค่ทักสัปดาห์ถัดมาถูกเลขใช่ไหม
ใช่
แล้วคือไม่รวมหลังจากนั้นที่มันเยอะจนเราลืมเนาะเราอัปเดตมาตลอดทางจนไม่รู้อะไรเป็นอะไรบ้าง
ใช่ ลืมไปเลยอ่ะ ใช่ อืม
ผลลัพธ์เยอะมากนะคะ เออว้าวหล่อใช่ไหมไม่รู้จะถ่ายโอเค
อันนี้คือชมใครพี่เลี้ยงชมใครเนี่ย
พี่เลี้ยงชมตู่หรือชมคุณเดวิดระบุชื่อด้วยพี่เลี้ยงก็จะบอกทั้งสองค่ะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยไลฟ์กันใหม่
อย่างนี้ค่ะ
เนาะเราไปเดินทางกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวนะคะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเนาะแฟนหล่อมากเหมือนดาราฮอลลีวูดเออดูไว้เนี่ย เออนี่เป็นไงล่ะโอ้โห
เชิงกล้อง
หล่อมาก
ฮัลโหลคุณเนย
เขินแล้วเขิน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มีแต่คนบอกว่าหล่อมากหล่อมากเนาะ โอเคงั้นไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวพาเที่ยวนะคะ อ่ะทำยังไงจะมั่งคั่งแบบพี่หลินที่ถาโถมทุกทิศทาง
โอ้โห คือ ไม่ต้องสนใจว่าเหตุการณ์ตรงหน้ามันจะเป็นยังไงมันจะอะไรยังไงก็แล้วแต่ ไม่ต้องสนใจมัน หน้าที่เดียวที่เราทำคือ มีความสุข
เออ
ตื่นขึ้นมาตั้งจิตไปที่ความสุขเลยค่ะตั้งค่าเราไปที่ความสุขเลย
เออ แล้วพี่หลินก็ขุกสัจธรรมตลอดเลยนะที่เตยเห็นแบบแชร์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 ตลอดเลยเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
จวดเลยทีนี้
เออจวดเลยนะจ๊ะ
ขึ้นแล้วขึ้นเลย
เออ CF 500% นะคะอ่ะโอเคบ๊ายบายหน่อย เย้บ๊ายบาย